ช่วงมุสลิมทัวร์สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาถือเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในคาบสมุทรสทิงพระ เป็นคาบสมุทรในจังหวัดสงขลา ครอบคลุมพื้นที่อำเภอสิงหนคร อำเภอกระแสสินธุ์ อำเภอสทิงพระ และอำเภอระโนด มีพื้นที่ประมาณ แปดร้อย ตารางกิโลเมตร คาบสมุทรมีลักษณะแคบยาว มีความยาวประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร มีความกว้างตั้งแต่ ห้าถึงสิบสอง กิโลเมตร สภาพทางภูมิศาสตร์เป็นที่ราบชายทะเล ถูกขนาบด้วยทะเลสาบสงขลาทางทิศตะวันตก และอ่าวไทยทางทิศตะวันออก คาบสมุทรสทิงพระมีความเป็นมาที่สำคัญทางประวัติศาสตร์กับหลายจังหวัด รวมถึงจังหวัดสงขลาด้วยเช่นเดียวกัน
เหตุที่ได้เรียกว่าคาบสมุทร นักวิชาการเขากล่าวกันว่า อาจจะเป็นเพราะ พื้นที่ดังกล่าวนี้ ขนาบด้วยทะเลสองฟากทางด้านทิศตะวันออกคือทะเลอ่าวไทย ส่วนทางด้านทิศตะวันตกคือทะเลสาบสงขลาเพราะฉะนั้นคำว่าคาบสมุทรก็คงจะพอนิยามได้ว่าเป็นเรื่องของพื้นที่ที่ต้องอยู่ริมทะเลหรือว่าริมน้ำในการสำรวจหลายต่อหลายครั้งได้มีการลงพื้นที่พบว่าพื้นที่ที่เรียกว่าคาบสมุทรสทิงพระดังที่ได้กล่าวไว้นั้นจะมีจุดใหญ่ใจความหรือว่าจะมีศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลจะทิ้งพระอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาในปัจจุบันซึ่งคำนี้ยังมีการตีโจทย์กันอยู่ว่าคำว่าสทิงพระมาจากคำว่าอะไรกันแน่ส่วนใหญ่ก็จะลงความเห็นคล้ายๆกันว่าน่าจะเป็นภาษาเขมรมาจากคำว่าสตึงเปรี้ยพอมาแปลเนี่ยหมายความว่าคลองที่มีพระจะใช่หรือไม่ใช่ก็คงต้องให้นักนิรุกติศาสตร์เพราะมันเป็นภาษาโบราณ สะทึงสติง จะทิงอะไรประมาณนี้ อาจจะหมายถึงลำน้ำลำคลอง ส่วนพระก็อาจจะเป็นพระพุทธรูปโบราณที่อยู่ในคลองนั้นแต่ก็ยังมีนักวิชาการอีกสายหนึ่งที่บอกว่าอาจจะมาจากคำว่าจะทิงที่หมายถึงพื้นที่ที่เป็นศาสนสถานที่อาจจะไม่ได้หมายถึงคลองก็เป็นได้เรื่องราวของนามสถานเนี่ยยังมีการนำมาถกเถียงแลกเปลี่ยนกันในทางวิชาการจะให้เป็นข้อยุตินั้นก็คงจะต้องใช้เวลาอีกพอสมควรแต่ในส่วนที่จะบอกกล่าวถึงความสำคัญของพื้นที่ที่เรียกว่าคาบสมุทรสทิงพระ ก็เพื่อจะตอบโจทย์ว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นชุมชนมาแต่โบราณ ในส่วนของศาสนาอิสลามนั้นนักวิชาการลงความเห็นร่วมกันว่าได้ลงหลักปักฐานและเจริญรุ่งเรืองสืบต่อมาตั้งแต่ยุคอยุธยาตอนปลาย นั่นก็คือยุคที่ดาโตโมกอลซึ่งได้มาตั้งเมืองซิงกอราหรือว่าเมืองสิงขรบริเวณเขาแดงบริเวณนั้นในปัจจุบันนี้จะมีมัสยิดอยู่หลากหลายและก็มีชุมชนของพี่น้องมุสลิมอยู่ครอบคลุมทั่วทั้งพื้นที่ในจุดที่เรียกว่าปลายแหลมสุดของคาบสมุทรสทิงพระ ชุมชนมุสลิมได้พัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งถึงยุคที่อยุธยาได้โจมตีเมือง ซิงกอล่าล่มสลาย แผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชหลังจากนั้นจึงได้มีการ โยกย้ายชุมชน ก็จะมีมัสยิดที่เก่าที่สุด ในพื้นที่ปลายแหลมของคาบสมุทรสทิงพระบริเวณที่ปัจจุบันเรียกว่าชุมชนบ้านหัวเขาที่นั่นจะมีมัสยิดที่รูปร่างแปลกตาสวยงามราวกับปราสาทคือมัสยิดจาบันโรดเราะมะจนกระทั่งถึงยุคสงขลาบ่อยางในแผ่นดินรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเมืองสงขลาก็ย้ายจากฝั่งแหลมสน ที่ปกครองโดยชาวจีนมายังฝั่งบ่อยาง ซึ่งณที่นั้น ทำให้มีกลุ่มคนที่อยู่ร่วมกัน สาม กลุ่มคนใหญ่ก็คือกลุ่มไทยพุทธกลุ่มพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนและที่สำคัญที่ลงหลักปักฐานอยู่ ควบคู่กันมาก็คือพี่น้องมุสลิมซึ่ง มีมัสยิดสำคัญของเมืองสงขลาบ่อยางคือมัสยิดอุสาสนอิสลามมัสยิดนั้นคือมัสยิดแรกของเมืองสงขลาบ่อยางปัจจุบันนี้มัสยิดอุสาสนอิสลามก็ยังคงเป็นศูนย์รวมใจของพี่น้องชาวมุสลิมในเมืองสงขลาฝั่งบ่อยางเรื่องราวของคาบสมุทรสทิงพระยังมีพื้นที่ให้ขุดค้นยังมีพื้นที่ให้ค้นคว้าและยังมีพื้นที่ให้ศึกษาอีกมากมาย